บ้านหลังที่ ห้า กระแตอาร์สยาม ทุ่มร้อยล้านโปรยทอง ใกล้จะได้ย้ายเข้าไปอยู่เต็มที่แล้วสำหรับคฤหาสน์สุดหรูของศิลปินลูกทุ่งบั้นท้ายดินระเบิด กระแตนิภาพรบุญยเลี้ยง หรือกระแตอาร์สยาม เจ้าของซิงเกิลฮิต Make It Rain และอีกมากมาย โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ทำการโพสต์คลิปวิดีโออัปเดตความคืบหน้า งานตกแต่งภายในของคฤหาสน์ในฝันหลังนี้ ให้แฟนๆได้ส่องกันแบบเน้นๆ ผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่น มาตรวจงานชั้นล่างหน่อยใกล้แล้ว บ้านนี้ไม่มีวอลเปเปอร์ เน้นติดดิน แต่งหินทั้งหลังไปเลยค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในที่ปรากฏให้เห็นนั้น กระแตอาร์สยามจัดเต็มออปชั่นความหรูหราขั้นสุด เพราะตั้งแต่สระว่ายน้ำ โซนรับแขก ไปจนถึงโถงทางเดิน และบันไดวน ล้วนแล้วแต่ส่องแสงวิบวับแวววาว อวดความอลังการกันเต็มที่ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องขอปรบมือให้กับความขยัน และความตั้งอกตั้งใจในการทำงาน Make Money ของกระแตเลยค่ะ และช่วงนี้ Instagram ต้องแซ่บไฟลุกไฟท่วมแบบรัวๆ อาจเป็นเพราะช่วงนี้กำลังโปรโมทชุดว่ายน้ำแบรนด์ของตัวเอง นอกจากนั้นเธอยังมีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ทำร่วมกับแฟนหนุ่ม ซึ่งคบกันมาแล้วถึง เก้า ปี โดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาเธอไปออกรายการแฉ ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของตนเองว่า เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนมาก่อน เพราะชอบเต้นเหมือนกัน และเขาก็เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมเต้นให้ แฟนหนุ่มของกระแตแม้จะอายุน้อยกว่า แต่ก็เป็นนักธุรกิจ เพราะที่บ้านของเขาเป็นโรงงานทำเครื่องสำอาง อีกทั้งยังมีดีกรีเป็นนักกีฬาทีมชาติ แข่งขันการเต้นอีกด้วย